แม่อยู่ดีมีสุขเด้อ
อายุมั่นขวัญยืน
อืม
อายุมั่นขวัญยืนหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
อืมเด้อ
อืมลูกก็เหมือนกันอยู่ดีมีสุข
เอาติดติดเฮียไทยเฮียไป
ที่จะ
เอาน้องภูมิก็ไว้เฮียไว้เจอกันอ่ะเนอให้อยู่ดีมีสุขเน
อายุยืนหมื่นหมื่น
อ่า
อ
ปีหมื่นหมื่นปี
อยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภ
พลาดพลั้งว่า
<laughs>
มีโชคมีลาภเลยเรียนหนังสือ
อะไรไปก็ขออภัยด้วย
อืม
เก่งๆ
จะทำเห็นก็
ไม่ทำทำกาทำไอ้เพียงเพียงที่เพียงอยู่มัน
ทำเพื่อกี้ ปีอันปีกำหัน
บอหมายถึงว่าด่าแม่เนี่ยมาเดี๋ยว
ปี
เอา
มอบรางวัลให้อาไทยก่อน
แต่มันเตอะ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวจะ
พอยมัน
มอบให้อาไทย
<laughs>
ทำในโฆษณาเขาเอาอันนี้ฮือของขวัญวันแม่
เออ
อ๋อ
เขาเอาจะอีฮือ
อ๋อ
จะฮือกงมอบฮืออาไทย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
อาไทยฮับแล้ว
อ่าของขวัญวันแม่
เออ
แม่
ที่เห็นในโฆษณาเขาเอาสกอตให้แม่กิน
ฝันวันแม่
เออเออ
อืม
ขอบใจลูก
อันนี้หูนะนี่
ลูกทุกๆคน
อันนี้เสียเนี่ยเนี่ย
และยังไม่หมดแค่นั้นนะ เดี๋ยวเรายังมีของขวัญให้อีก
ดูเนาะ
อ้าว นี่ ยังไม่หมด นี่เรามีของขวัญให้อีกด้วยนะ
อื
อืม
ม
แก
อันนี้
แกแกกินหานั่นน่ะอย่างนะ
และก็ยังมีอยู่ตรงนู้นนะอาไทย
อืม
ทั้งหมดนี้เราให้อาไทยกินตลอดทั้งปีครับผม
อ่า ขอบใจมากๆเลยลูกหลานทุกๆคนนะ อืมเด่นภูมิ
โอ้น้องเข้าไปได้
ได้ค่ะ
อืม
อืม
เงินอยู่ดีมีสุข
นั่นนั่นนั่นมันจะให้รอบสาม
มีโชคมีลาภเลย
อ่าพอละ
เรียนหนังสือเก่งๆ
อ่า
อืม
ที่เก็บไปไว้ที่เดิม
อืมเอาขอเก็บไปไว้
อ่าปล่อยทั้งไกล
ต่อไปบอกปีไหวมามาละ
อ่า
เดี๋ยวต้องตั้งกล้องดีๆแล้ว